เดี๋ยวมื้อนี้อ้ายเลี้ยงเองเด้อ
เลี้ยงอีกแล้วติน้องอ้าย ความจริงอะเราหารกันก็ได้เดะ
เนาะพี่ไอเลี้ยงมาหลายรอบแล้ว
เออน่าบ่เป็นหยังดอกแค่นี้เอง
ขอบใจหลายๆเด้อพี่ไอ
ฮัลโหลพี่อิง คือว่ามีเรื่องจำเป็นต้องใช้เงินน่ะ ขอยืมเงินจักสองพันได้บ่ ขอบใจหลายๆเด้อพี่อิง เดี๋ยวน้องฟ้าวคืนเลย ได้เงินมาแล้ว เธออยากกินหยังบอกเราเลยเดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
ไผโทรมาอะพี่อิง
อ้ายอะโทรมายืมเงิน บอกว่ามีเรื่องจำเป็นต้องใช้ พี่เลยว่าสิโอนให้
เอาพี่ไอมีเรื่องหยังอ่ะ ดีๆ พี่ฟ้าวโอนให้เลย เพราะพี่ไอมีเรื่องลำบาก ยามพี่ไอมี พี่ไอยังเลี้ยงเรา
เธอ เราอยากได้เสื้อใหม่ เสื้อเราก็มีแต่ตัวเก่าเก่า มื้อนี้เราก็อยากกินชาบูนำ เราบ่ได้กินโดนแล้วเดะ
แต่ว่าเราบ่ทันได้มีเงินเลยอะ ยืมสองคนนั้นหลายรอบแล้วบ่ทันได้คืนอยู่ มันเริ่มทวงแล้วเนี่ย
แล้วเธอสิปล่อยให้เราอยู่ลำบากลำบากแบบนี้ติ ไสบอกสิดูแลเราให้ดี อยากได้หยังก็สิหามาให้ ขอแค่นี้บ่ได้ติ
ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวลองโทรไปยืมพี่อิงกับน้องแพทเบิ่งก่อน
ฮัลโหลพี่ไอว่าจั่งใด ฮะ พี่ไอสิยืมเงินอีกติ แต่ของเก่าพี่ยังบ่คืนเลยเดะ พี่สิเอาเงินไปหยัง ก็ได้ก็ได้ ถ้าพี่เดือดร้อนเดี๋ยวน้องโอนให้ แต่ว่าจั่งใดพี่ก็ฟ้าวคืนแหน่เด้อ น้องก็บ่มีคือกัน
เดือนนี้บ่ค่อยเจออ้ายเลยเนาะ
เนาะ ติดต่อก็บ่ได้
อ้ายยืมเงินพี่ไปตั้งหลายรอบ บอกว่าสิฟ้าวคืนก็หายเงียบไป พี่บ่อยากทวงดอก แต่ก็จำเป็นต้องใช้เงินคือกัน
ของน้องก็คือกัน โทรไปก็บ่รับ พี่ไอก็ยืมเงินน้องไปหลายรอบคือกัน
เอ้า นั่นมันอ้ายตั่วน่ะแพท
เออ ไสคือว่าลำบาก คือมาย่างเที่ยวกับผู้ชายสบายใจแบบนี้
พี่ว่าลองไปหาอ้ายอยู่บ้านเบิ่งบ่ ในเมื่อโทรไปก็ติดต่อบ่ได้
พี่ไอ
น้องแพทพี่อิง พากันมาเฮ็ดหยัง
คือว่าเงินที่อ้ายยืมพี่ไปน่ะ พี่ขอคืนได้บ่ พี่จำเป็นต้องใช้อีหลี
แม่นน้องก็คือกัน ยืมไปโดนแล้วเดะ บอกว่าสิคืน น้องโทรไปก็บ่รับ
อิหยังกัน ยืมเงินอิหยัง ฉันไปยืมเงินพวกเธอตอนใด
เอาน้องอ้ายคือเว้าแบบนี้ อ้ายโทรมายืมพวกพี่ตั้งหลายรอบ
อิหยังยืมอิหยังอ้ายสิไปยืมเงินพี่อิงกับน้องแพทมาเฮ็ดหยัง บ่เห็นติเนี่ยอ้ายก็มีเงินอยู่ ยามไปกินข้าวก็เลี้ยงตลอดว่าแม่นติ
เลี้ยงเขาก็ส่วนเลี้ยงเขาเดะอ้าย พวกพี่ก็บอกตลอดว่าหารกันก็ได้ แต่เงินที่อ้ายยืมไปตั้งหลายบาทอะก็ต้องคืนเดะ
ยืมตอนใด มีหลักฐานติว่ายืม ถ้าบ่มีน่ะก็อย่ามากล่าวหากันมั่วๆ
เว้าแบบนี้แสดงว่าสิบ่คืนติพี่อ้าย
คืนเฮ็ดหยังก็บ่ได้ติดหนี้ไผจักหน่อย
บ่คิดเลยว่าพี่อ้ายสิเป็นคนแบบนี้
อ้ายซื้อรองเท้าให้เราใหม่แหน่ เราอยากได้รองเท้าใหม่
คือว่า
อ๋อ เข้าใจแล้ว ที่ยืมเงินไปเนี่ย เพราะไปเลี้ยงผู้ชายติเนาะ เลี้ยงเขาน่ะ หัดเอาเจ้าของให้รอดก่อนเด้อ ยืมเงินบ่คืนแต่กลับไปเลี้ยงผู้ชาย
มึงเว้าแบบนี้ก็บ่ถูกเด้อ สูมีหลักฐานติว่ากูยืมเงินสู แบบนี้กูฟ้องได้เด้อถ้าบ่เซาทวงเงินกูน่ะ กูฟ้องแท้
ไผสิฟ้องไผกันแน่ สลิปโอนเงินเด้ กูเก็บไว้ทุกรอบที่กูโอนเงินให้มึง แล้วบางเทื่อที่มึงโทรมายืมเงินพวกกูนะ พวกกูก็อยู่นำกัน เป็นพยานให้กันได้
เป็นหนี้เขาก็ต้องใช้เด้อ บ่แม่นไปฟ้องเขา ถ้าสิเล่นสกปรกแบบนี้ก็บ่เหลือความเป็นพี่เป็นน้องให้กันแล้วล่ะ ถ้ามื้ออื่นพวกกูบ่ได้เงินคืน เตรียมตัวรับหมายศาลได้เลย
เออ อย่าหาว่าใจร้ายแล้วกัน ในเมื่อมึงคิดบ่ดีกับพวกกูเอง ภายในมื้ออื่น ถ้าเงินบ่เข้าในบัญชีกู ไปเจอกันอยู่ศาล ป้าแพทกลับบ้าน อย่าไปมีเลยหมู่ซั่วๆแบบเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมื้อกูสิไปหาไสทันล่ะ
แล้วรองเท้าเราล่ะ
โอ๊ย